ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะวันนี้ ได้มีโอกาสไปชมมวยคู่หนึ่งนะคู่นี้ถือว่ามันมากนะเลยเก็บภาพมาฝากนะครับ คู่นี้ก็จับตาดู มุมน้ำเงินนะฮะนวมสีน้ำเงินนะฮะ มุมแดงก็นวมสีแดงนะฮะ ก่อนที่จะไปชมก็ ชมน้องมุมแดงนะฮะ ไหว้ครูอย่างสวยงามครับผม ได้การฝึกฝนมาอย่างดีนะฮะ จากเทรนเนอร์ ที่มีประสบการณ์เลยทีเดียวแหละครับ การไหว้ครูของน้องนี่ถือว่าสุดยอดสำหรับเด็กรุ่นนี้นะฮะ สวยงามจริงๆ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ชกกันที่งานวัดบ้านตลาดควาย ตำบลสะเกซัม จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2567 นะฮะ ก็มีงานฉลองโบสถ์ใหม่นะฮะ สวยงามจริงๆครับ ยกที่หนึ่งนะเริ่มขึ้น รัดปัดเบียงกันอยู่นะครับ โอ้โหโดดเข่าครับพี่น้อง แทงเขา แทงเขาโอ้ลงไปทั้งคู่นะฮะ เชิงแดงนี่สุดยอดนะฮะ มัน ลื่นนะฮะลื่นโอ้ลื่นลื่นลื่นล้มลื่นล้ม อ้าวลุกขึ้นมา ใส่กันต่อฮะ มันไม่มันพี่น้องฟังเสียงเชียร์เอาแล้วกันนะ ยอดนะคู่นี้บอกเลย น้องมุมแดงนี่ก็ออกอาวุธชัดเจนเลยนะฮะทั้งเข่า ทั้งหมัด ทั้งเตะนะฮะ มุมเงินท่าทางจะหมดแรงแล้วนะ หมดยกที่หนึ่งครับผม นี่พี่เลี้ยงก็ได้พี่เลี้ยง ยอดมวยเก่านะฮะ คนนี้เลยฮะทุกวันนี้ก็ผันตัวไปเป็นครูมวยไปแล้วนะฮะ สุดยอดนักมวยเก่าเลยนะ ต่อยกที่สองครับพี่น้อง มาดูนะฮะเป็นยกสุดท้ายนะว่าจะจบกันยังไงนะฮะ ดูนะ น้องมุมแดงนะฮะ ออกอาวุธจัดจ้านเลยทีเดียว ลีลาท่าทางนี่โอ้ใช้ได้เลยนะฮะ ออกอาวุธได้มันมากเลย เงินเซเข้ามุมไปแล้ว แดงได้นับแล้วหนึ่งนับนะฮะ ดูฮะกรรมการไล่แดงเข้ามุม ดูเป็นยังไง พี่เลี้ยงโบกมือครับพี่น้องกรรมการยุติการชกครับ โอ้โหสุดยอดนะครับคู่นี้